สวัสดีค่ะ วันนี้ครูต่ายเพิ่งได้รับของเล่นใหม่นะคะ ครูต่ายไปช็อปมาจาก Shopee ค่ะ ก็คือเป็นที่ตั้งแขวนรูปทรงต้นไม้แบบนี้ค่ะ พอดีได้ราคารวมส่งด้วย หนึ่งร้อยสิบ บาท ก็เลยช็อปซะเลย พอได้แล้วเนี่ยนะคะ ก็มาแกะดู มันจะต้องเอามาต่อเองนะคะ ความสูงแค่นี้เนี่ยมาในกล่องขนาดนี้เนี่ย เราจะต้องมาต่อเองเลยเยอะเลย ก็เลยอยากจะรู้ว่าตัวเองจะต่อได้ไหม แล้วก็ใช้เวลาสักแค่ไหนนะคะ ลองมาดูนะคะว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เนี่ยค่ะ ให้มาเป็นชิ้นส่วน แบบนี้ ส่วนอันนี้เป็นแกนกลางแน่นอน อันนี้น่าจะเป็นฐานตั้ง ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวแขวน แล้วก็ นี่ก็น่าจะเป็น นี่ก็น่าจะเป็นส่วนนี้นะคะ เนี่ยทั้งหมดที่ได้มา นี่นี่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ถุง แล้วก็น็อต น็อตเยอะแยะเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองมาดู ดูซิว่ากว่าจะทำเสร็จเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหน มันต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะหรือเปล่า นี่ก็แพ็คมาอย่างดีนะคะ แต่ว่าครูต่ายแกะแกะดู อะไรบ้างก็ไม่รู้ เอามาแยกประเภทก่อนก็แล้วกัน อันนี้ อันนี้แบบใหญ่ จุกใหญ่ จุกใหญ่ อันนี้จุกใหญ่ อันนี้เล็ก เล็ก เล็ก แล้วก็อันนี้น่าจะ น่าจะฐาน แต่ทำไมมีแค่สองอัน ดูกัน แล้วนอกนั้นก็เป็นน็อต อันนี้ทำไมมีสองอัน สองอัน อ๋อ ก่อนที่เราจะสกรูเข้าไปเราจะต้องเอาอันนี้ลองก่อน เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ตัวนี้ เป็น Hexagon Screwdriver ตัวนี้ Hexagon Screwdriver คงจะเป็นตัวไข ก่อนอื่นเรามาลองเอาท่อนตรงกลางเนี่ย สองท่อนนี้ต่อกันก่อน เขาบอกว่า เอ๊ะ หรือว่าเราต่อทีหลัง อันนี้พอแยกประเภทได้แล้ว เดี๋ยวค่อยมาเลือกดูอันนี้อะไรเนาะ ทำไมมีแค่สองชิ้น ลองมาต่อชิ้นข้างล่างดูฐานข้างล่างดูก่อนดีกว่าค่ะ น่าจะดูแล้วง่ายสุด แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เราจะรู้ได้ไงอันไหนเป็นชิ้นล่างชิ้นบน อันนี้มีบุบมานิดนึงด้วย หรือเขาตั้งใจ เนี่ยค่ะ มีรอยบุบมานิดนึง หรือเขาตั้งใจที่จะให้เราเข้าไปในนี้ได้ ไม่น่าใช่ จะเข้าได้ไหมเนี่ย โอ้ย ก็ได้อยู่ค่ะ แต่มันจะถอดออกลำบาก ถอดใส่ลำบาก ซึ่งตอนแรกอะ เดี๋ยวพอออกมาเป็นรอยเลย ตอนแรกครูต่ายคิดว่าเผื่อจะเอาไปออกบูธ มันจะได้ถอดใส่ได้ แต่ดูแล้วน่าจะไม่โอเค ถ้าจะต้องถอดใส่บ่อยๆ สงสัยต้องตั้งเอาไว้ที่บ้านนะคะ เอาไว้แขวนถ่ายรูป ถ่ายกระเป๋า ถ่ายเสื้อผ้า นี่พอเป็นแบบนี้แล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาใส่ทีหลัง อันนี้น่าจะเป็น อันนี้มันมีหนึ่งรู มันมีหนึ่งแถว สองแถว สามแถว มันก็เหมือนเหมือนกัน เนี่ยมันน่าจะข้างบน งั้น อันนี้วางไว้ก่อน อันนี้น่าจะเป็นฐาน ฐานในนี้เหรอ อันนี้ดูไว้ทีหลังได้ ฐาน ฐานแบบนี้ อย่างนี้มั้ง ลองดูนะคะ เราต้องเอาอันนี้ลองก่อนแล้วค่อยสกรู อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่แล้ว เพราะว่ารูนี้มันไม่ตรงกับรูนี้ แล้วถ้าเป็นอันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้น่าจะตรงกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ รูสองรูนี้มันจะตรง แสดงว่าอันนี้ แสดงว่าท่อนนี้ท่อน ท่อนที่มีตัวคอดคอดด้านเนี้ยเป็นฐาน งั้นเราครูต่ายจะลองใส่น็อตแบบนี้ก่อน แล้วก็เอาไอ้ตัว แกสเก็ตที่เขาเรียกมาเนี่ย แต่แกสเก็ตมันมีนูนๆนิดนึง ก็ต้องคว่ำลง อันนี้คือแบบว่า common sense นะคะ ไม่เคยทำเหมือนกัน เรื่องพวกนี้นี่ไม่เอาเลยปกติ แต่ว่า ถ้าเราไม่ทำเองเราก็จะไม่ได้ใช้ จะมารอคนอื่นทำให้เราก็จะไม่ได้ใช้ แล้วก็สกรูแบบนี้เหรอ ใช่ค่ะ ใช่ มันลงได้ด้วย ประมาณนี้ เดี๋ยวลอง ลองดูก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาไขแน่นๆย้ำๆอีกทีตอนหลัง ตอนนี้เอาให้มัน ลอง ลองลง ไปก่อน เหมือนเวลาเย็บผ้าเราลองเนาดูก่อน เรายังไม่เย็บจริงแบบแน่นๆ เผื่อมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่คิดว่านี่ไม่น่าพลาด แล้วก็ โอเค น่าจะใช่ คราวนี้เราก็ต้องเอาน็อต ใส่ไปก่อน แล้วก็เอาแกสเก็ต แกสเก็ตด้านโค้ง เพราะว่ามันจะเข้ารูป กับตัวทิว อันนี้ เนี่ยค่ะ อืม ต้องอย่างนี้ก่อนไม่งั้นมัน แล้วก็อย่างนี้ ขอให้ใช่เถอะ ลองติดดูก่อน เดี๋ยวค่อยมาขันแบบแข็งแรงแข็งแรง น่าจะใช่ค่ะ เย่ อีกขาหนึ่ง อีกขาหนึ่ง นี่ ขานึงก็ต้องแบบนี้ ใส่สกรูลงไป แล้วก็ แกสเก็ต แกสเก็ต ต้องแบบโค้งๆอย่างนี้ เอาโค้งๆคว่ำลงไปตาม ทรงของตัวทิว ของตัวท่อนี้ เล็งค่ะ อ่า เลื่อนจนได้ โอเค แล้วก็ขัน เขาเรียกว่าอะไรขัน หรือไข ขัน ขันมันให้แน่น พอประมาณก่อนในรอบแรก แต่คุณต่ายคิดว่าน่าจะใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็มาต่อท่อนบน เพื่อที่พอเสร็จแล้วมันจะได้ไม่เลยโต๊ะที่ผ่าตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ต่อประกอบกันตรงกลางท่อนบนกับท่อนล่าง อันนี้ อันนี้ ด้านโค้งอยู่ด้านล่าง ทีนี้เวลาสวม เวลาสวม น่าจะต้อง น่าจะต้อง นี้เดี๋ยวมาดูก่อนว่าสอง สองด้านนี่มันต่างกันยังไงนะคะ อันนี้มีสอง อันนี้หนึ่งแถว สองแถว เดี๋ยวก่อน นับจำไม่ได้ หนึ่งแถว สองแถว สามแถว อ๋อมีสามแถว ส่วนนี้หนึ่งแถว สองแถว อ๋อ เหมือนกัน อ๋อ แต่ว่าความยาวของเขาจะต่างกันค่ะ ช่วง ช่วงระหว่างสองช่วงนี้ กับช่วงนี้ต่างกัน เนี่ยเราก็เลยใช้อันนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ ใช้ยังไงล่ะ อ๋อ อันนี้ต้องอยู่ข้างบน อันนี้ต้องอยู่ข้างบน อย่างนี้ ไม่ใช่ อ่ะ อย่างนี้ก็ต้องเป็นฝั่งนี้ โอเค ฝั่งนี้ โอเค ฝั่งนี้ค่ะ อ๋อ พอจับจุดได้แล้วมันก็โอเคอยู่นะ มันก็ มันก็ไม่ยาก ตอนแรกเปิดมางงเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนไปอันไหน เล็ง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  โอเค ขัน อีกนิดนึง มันไม่ค่อยอยู่ ถ้าเวลาเราขันให้แน่นเนี่ย เราใช้ไขควงที่มันจับถนัดกว่านี้ ไม่รู้จะได้ไหม เป็นอันนี้ลองดูก่อนค่ะ ก็อีกอันหนึ่ง ก็ต้องแบบนี้ นี่เราก็เอาน็อตใส่ไปก่อน เอาน็อตใส่ไปก่อน แล้วก็วางแกสเก็ต วางตรงนี้ เราก็เล็ง โอเค เนี่ยอันนี้ครูต่ายอ่านดูในคู่มือแล้วเนี่ยค่ะ เขามาจากจีน มีสีดำ สีขาว แต่ครูต่ายว่าเวลาเราถ่ายรูปสินค้า สีขาวน่าจะโอเคที่สุด เวลาเราอยากจะแขวนกระเป๋าหรือว่าแขวนเสื้อ เพราะว่าผนังที่บ้านมันไม่ได้มีพื้นที่สวยๆ อันนี้เรายังยก ยกไปแขวนที่นู่นที่นี่ได้ ก็เลยซื้อละกัน ร้อยสิบบาท รวมส่ง อันนี้มันไม่ค่อยโอเค มันจะหลุด หมุนมันเข้าไปอีกหน่อย เจ็บมือเหมือนกันนะคะเนี่ย ใช้ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ย มันจับไม่ค่อยถนัดมือ เจ็บมือ ลงไปอีกนิดนึง แล้วก็สุดท้าย ต้องใช้แน่ๆเลย น็อต น็อต gasket gasket ไม่เหมาะที่จะถอดประกอบบ่อยๆเลยค่ะ มันจะเสียแล้วก็เสียเวลามากเลย ครูต่ายเคยไปออกบูธก็เห็นเพื่อนเขาอันเนี้ยไป แต่ว่าคือถ้าถ้าเป็นรถแบบรถปิกอัพมันก็ใส่เข้าไปได้เลย แต่ว่าถ้ารถเก๋งอะคิดว่าไม่ได้ค่ะ ต้องถอด แต่ถ้าเกิดว่าถอดแค่สองท่อนได้โอเค แต่ถ้าถอดทั้งหมดนี่ใช้เวลามาก น่าจะไม่โอเค มันจะเสียเวลา เนี่ยมันเจ็บมาก เจ็บมือค่ะ มันลงไม่ได้ ก็เอาแค่นิดหน่อยพอ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาตัวไขควงที่มันมีด้ามจับที่เราถนัดถนัด อ๋อ ส่วนอันนี้ก็ยังมีอันนี้อีกค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านนี้ ด้านที่อยู่ตรงกลางนี่ นี่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอเราใส่ตรงนี้เสร็จ เราก็ไปสวมเข้ากับท่อนนี้ ท่อนที่เราเกาะไว้ตั้งแต่ตอนต้น เดี๋ยวขอหมุนทางด้านนี้ จะถนัดกว่า ใช้เวลาเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้ขนาดก่อนที่จะมาเปิดเนี่ย ครูต่ายก็ศึกษาคู่มือมา มาพอเข้าใจบ้างแล้วนะคะ นั่นเนี่ยแทบจะไม่เข้าใจหรือไม่มีประโยชน์เลยดูจากรูปภาพเนี่ยค่ะ แล้วก็เดาๆเอา อันนี้ก็ต้อง อันนี้ด้านโค้ง โอเค ก็ต้องเป็นด้านนี้ เป็นด้านโค้งเหมือนกัน ใส่นี่สิ พวกปุ่มปุ่มพวกนี้ค่ะ ก็ตกแต่งสวยงาม ป้องกันการขีดข่วน ไม่ยากนะคะ ครูต่ายว่าอันนั้นนะ แต่ก็ยังติดใจอยู่ว่าทำไมนี่มันมีมาแค่สองในเมื่อฐานมันสามขาหมดเลย นี่มันลงได้แค่นี้อะค่ะ นี่ก็เจ็บมือละ เดี๋ยวต้องไปใช้ไขควง นี่มันยังคอกแคกคอกแคกพร้อมที่จะหลุดได้อยู่เหมือนกันนะคะ ไอ้ตัวเนี้ยมันก็ช่วยได้แค่นิดหน่อยเองแต่มันไม่แน่น มันไม่แน่น โอ้โห แกสเกตให้มาแบบพอดีมากเลย ถ้าหล่นหายไปอะไรไปนี่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเลย เนี่ย เนี่ยให้มาเนี่ยค่ะ ก็เหลืออีกสอง พอดีพอดี โอ้ยแทบไม่หายใจเลยค่ะ เล็ง เล็ง กลัวมันจะไม่ ไม่ลงร่อง เนี่ยค่ะ เนี่ยแค่นี้ก็เจ็บมือแล้วลงไม่ได้ละ ในขณะที่มันยัง มันยังเหลือเนื้อที่ที่จะต้องให้ลงอีกเยอะเลย ไม่เป็นไร ลองดูก่อนอันนี้สุดท้ายแล้ว น็อต น็อต แกสเก็ตต้องหมุนความโค้งให้ได้ตามลักษณะของท่อ โอเค อันนี้แสดงว่าไม่ ไม่ ไม่ได้ปิดตรง อาจจะปิดไหนก็ไม่รู้ว่ามีสองอัน เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ท่อนบน ส่วนที่ประกอบตอนแรกเนี่ยท่อนล่าง เดี๋ยวอันนี้ค่อยไปหาจุดที่จะครอบมัน ครูต่ายขอไปประกอบสองท่อนนี้เข้าด้วยกันแล้วก็ขันน็อตให้มันแน่นๆ แล้วก็จะลองไปประกอบอันนี้ดูนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้ว มันต้องใช้บริเวณนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าสำเร็จไหม แล้วครูต่ายก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองไปดูใกล้ๆกันนะคะ อันนี้ก็ใส่แคปต่างๆที่เขาให้มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ ใช้เวลานานมากค่ะ นานกว่าประกอบอีก เพราะว่า กว่าจะกดอันนี้ลงไปได้อะค่ะ เจ็บมือเลยค่ะ ต้องใช้ไอ้สกรูไดรเวอร์ที่เขาให้มาค่ะ ไปหาไขควงหาอะไรก็ทำไม่ได้ ต้องใช้ผ้า ห่อตัวสกรูไดรเวอร์แล้วก็หมุนลงไปจนได้เนี่ยค่ะ ส่วนใน cap ที่ครูต่ายสงสัยว่ามันมีมาสองอันเนี่ย มันก็คือแค่ปิดหัว แล้วก็ด้านท้ายค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ย cap cap เล็กก็จะปิดตรงนี้ แล้วก็จะมี cap ขนาดกลางค่ะ สามอันเนี่ยก็มาปิดตรงฐานตรงนี้ เนี่ยค่ะ ที่สงสัยมีมาสองอันก็คือปิดหัวท้าย แค่นี้เอง แล้วก็สามารถเอาขึ้นรถได้ด้วยนะคะ เราก็คือแยก แยกเนี่ยค่ะ แยกส่วน ส่วนประกอบเนี่ยค่ะ เอาขึ้นรถได้ด้วย ไม่เสียเวลา เพียงแต่ว่าตรงนี้พอเรา ถอดเข้าถอดออกบ่อยอ่ะ มันก็คงจะหลวม แต่ก็ไม่ ไม่เป็นไร อันนี้ก็ยัง ยังไม่ได้กดลงไปนะคะ ยังกดลงได้อีก แต่ว่าครูต่ายไม่อยากกดตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวฐานมันจะพัง เรียบร้อยนะคะ ทำเองสำเร็จได้เรียบร้อย ใช้เวลาหน่อย แต่ก็ไม่ยากมากค่ะ